ช่วงที่ 2 ของ News Variety ค่ะ เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันสงกรานต์กันบ้าง
ครับ
ดีค่ะ
ในกรุงเทพของเราจริงๆก็มีหลายที่นะครับแต่ที่หนึ่งซึ่งถือว่าจัดมาอย่างต่อเนื่องเป็นตำนานกันเลยทีเดียว
ค่ะ
ก็มีอยู่หลายแห่งเหมือนกันนะครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะคุยกันนะฮะรวมทั้งเราได้ต้อนรับเลยครับสำหรับประธานประชาคมชาววิสุทธิกษัตริย์แล้วก็ ประธานประชาคมบางลำพู
ใช่แล้ว
สองแห่งซึ่งถือว่าต้องเรียกว่าตำนานนะ
ใช่
ค่ะ
ครับ
คุณนวนาถแจ่นนิยมนะคะ
ก็
แล้วก็คุณออนศรีศิลปีนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะค่ะ
ะ
มา
ครับผมนะครับ
เราเริ่มต้นกันเลย
ใช่ครับก็คงต้องขออนุญาตถามกันไปสักนิดหนึ่งนะฮะผมเชื่อว่าทุกคนคุ้นเคยรู้จักกันเป็นอย่างดีแต่ถ้าหากว่าเป็นคนรุ่นใหม่นิดนึงหรือว่าแม้แต่คนที่ยังไม่เคยไปเนี่ยครับสงกรานต์ปีนี้ทั้งสองชุมชนจะมีการทำอะไรและจัดยังไงบ้างครับผม
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นที่คุณนวนาถก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ ปีนี้สงกรานต์วิสุทธิกษัตริย์เรามาจัดที่ตรงเชิงสะพานพระราม8ตรงสี่แยกบางขุนพรหมนะคะเพราะเป็นพื้นที่ที่สวยงามมากติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ค่ะ
อืม
วันนี้จะพูดถึงกิจกรรมเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
กิจกรรมในวันที่12นี่นะคะเราจะมีการ ทำบุญ แล้วก็พาสาวงามเนี่ยชมวังบางขุนพรหม
ค่ะ
นะคะกิจกรรมในวันที่12นะคะ
ค่ะ
ส่วนในวันที่13เนี่ยเราจะมีการใส่บาตร ในที่นี้หมายถึงว่าสาวงามผู้เข้าประกวดเนี่ยจะต้องมีการใส่บาตรถึงจะมีสิทธิ์ขึ้นบนเวทีนะคะเป็นตำนานมานะคะ
ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวบุญไม่พอ
ค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ครับผม
สาวงามต้องมาใส่บาตรแล้วก็เราก็จะมีการติดเบอร์เราเรียกว่าทอดบัต
ทอดบัตร
อืม
รนะคะตำนานทอดบัตรนะคะอยู่ที่บางขุนพรหมวิสุทธิกษัตริย์นะคะ
อืม วิสุทธิ
ค่ะ
ค่ะค่ะถึงจะมีสิทธิ์ขึ้นบนเวทีนะคะ
กษัตริย์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะกิจกรรมของนางงามก็ส่วนการทำบุญใส่บาตรเนี่ยก็ทำบุญร่วมกับชาวบ้าน
อืม
นะคะไม่ใช่ว่าเฉพาะนางงามชาวบ้านก็มาใส่บาตรได้นะคะ
คือไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
เฉพาะคนในชุมชนเท่านั้น
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ใครๆก็สามารถมากันได้หมดเลย
ใครๆก็มา
มาร่วม
ใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะค่ะค่ะ
ทำบุญกันได้
ครับและนิดนึง
แล้วนางงามเราก็ไม่ได้จำกัดว่าเฉพาะในเมือง
ครับ
นางงามนี่ก็มาได้สาวงามทั่วประเทศนะคะ
อ๋อ
ค่ะค่ะมาสมัครได้ค่ะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่กฎเกณฑ์กันอีก
โอ้ยต้องมีคุณสมบัติสักหน่อยดีกว่าเดี๋ยวจะมากันเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ต้องอายุเท่าไหร่คะ อย่างดิฉัน อย่างคุณดอยนี่สามารถหรือเปล่าคะ
อย่าไปสร้างความลำบากใจให้กับคุณ
เท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
อายุ18 ถึง 25ค่ะ
โอเคงั้นจบ
นั่นไง
ค่ะ
แล้วค่ะ
นั่นไง
ครับแปลว่าตอนนี้ถ้าจะประกวดยังทันไหมฮะมีการวันสุดท้ายวันไหนต้องยื่นแบบฟอร์มอย่างไรยังไง
อ๋อวันสุดท้าย อ๋อได้ค่ะคือวันสุดท้ายเนี่ยเป็นวันที่10ค่ะ10 เมษายน
ค่ะ
ยังทันอยู่
โอ้ยังพอมีเวลาอยู่
ค่ะค่ะค่ะ
ครับสมัครที่ไหนยังไงครับผม
สมัครที่เราเปิดรับสมัครในย่านฝั่งธนก็มีสถานที่ต้องบอกไหมคะ
ได้เลยครับได้
ได้เลยค่ะ
ค่ะค่ะที่ร้านคุณราตรีนะคะอยู่หลังพาต้าปิ่นเกล้า
เลยครับ ครับ อ๋อ
ค่ะค่ะและร้านวสันต์สตูดิโออยู่ย่านฝั่งพระนครค่ะ
อืม ได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ต้องไปที่นั่นเลยใช่ไหม
ต้องไปที่นั่นค่ะสอง
สองที่นี้เท่านั้น
ครับผม
ที่ค่ะ
อ่ะไปถึงมา
ค่ะ
จะได้ดูตัวด้วย
ตรงบ้านของผู้จัดเนี่ยเรา จะไม่รับเพราะว่า เดี๋ยวกลายเป็นว่ามีเส้นมีสายอะไรประมาณนี้
ใช่
อืม
ค่ะมาก
มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ082ค่ะ
ค่ะ
ขอโทษนะคะ081ค่ะ
081 ค่ะ
ค่ะ 345ค่ะ
ค่ะ
5836ค่ะ
5836เดี๋ยวทวน
5836
ค่ะค่ะ
เบอร์ให้ครั้งหนึ่งนะค
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ะ
15 ถึง 25 ปีนะคะแล้วก็ต้องไปทำบุญตักบาตรกันวันที่13ด้วยเพื่อที่จะรับการทอดบาตรที่เป็นประเพณีสืบต่อกันมา
ใช่ อื ม
ค่ะ
แล้วนอกเหนือจากนี้นะคะในการประกวดนี่ต้องมีการกำหนดเรื่องของการแต่งกายหรือเปล่าคะ
การแต่งกายเนี่ยของวิสุทธิกษัตริย์เนี่ยเป็นนางงามที่ไม่แทบจะไม่เห็นเรือนร่างเลยนอกจากคอกับแขนปลายแขนค่ะ
คุณสมบัติ โอ้โ
อื
เพราะเราเน้นชุดไทย
ม
ห
จิตรลดาค่ะ
ต้องทุกอย่างต้องพอดีตัว
อ๋อ
ต้องพอดีตัวหมดค่ะ
หมด
แปลว่าคนที่จะมาต้องมีชุดอยู่แล้ว
ต้องมีชุดอยู่แล้วค่ะ
อ๋อครับผม
จะมีหรือไม่มีเราไม่ทราบแต่ว่าเวลามาประกวดต้องชุดไทยจิตรลดาเท่านั้น
อ๋อ
อ่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ลองมาก่อนประกวดแล้วเดี๋ยวก็หาเอา
นี่
ค่ะ
ได้อยู่
ทั้งสองท่านใครจะ
ใช่
ค่ะ
ทราบรู้ไหมว่า
ทำไมคะ
วิสุทธิกษัตริย์เนี่ยใครที่ได้เป็นผ่านมาบ้างไหมดาราในวงการบันเทิงเนี่ย
มีด้วยเหรอคะ
มีเยอะมากให้คุณพี่ยก
มีค่ะ
มีใครบ้างคะคุณพี่
ตัวอย่างให้ฟังก็ได้ค่ะ
คนแรกคุณจริยาสรณคมนะคะ
นี่
อ๋อเหรอ
นี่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 
ค่ะ
อ๋อคุณนกจริย
เยอะมากเลย
เห
า
ก็
รอ
ครับผม
เคยผ่านเวทีนี้นะจ๊ะมีคุณลีลาวดีวัชโรบลก็ใช่
ค่ะ โอ
ครับผมคุณอลิสาขจรชัยกุล
หลาย้คนมาก
ค่ะ
คุณน้ำผึ้ง
อืม
น้ำผึ้งไหน
ณัฐริกา
จริงเหรอ
ก็ผ่านเวทีนี้
หรือ
ค่ะ
มีคุณสวงสุดา
ว่าล่าสุดเลยคุณสวงสุดา
โอ
สุด
โอ้
้
ยอดมากนี่ไม่ธรรมดา
ตายละแต่ละคนโด่งดังทั้งนั้นเลยนะ
แต่
นี่
ฮะเนี่ย
เรามีภาพตัวอย่างให้ดูหน้าจอด้วยนี่แหละ
ไงคะเราขึ้นที่หน้าจอ
ครับผม
ตายแล้ว
ผ่านเวทีนี้มากันหมด
อดเลยสุพิญ
อืม
นะคะมาโหไม่เป็นไรสุพิญญารอก่อนนะจ๊ะ
ญา คงต้องเป็นชาติหน้าแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเขาบอกว่า25ปี
แม่
ครับ
โอ้ยยังมีอีกหลายเวทีรออยู่อันนี้
อ่ะแล้วนอก
ค่ะ
ให้เข้าไปก่อน
เหนือจากการประกวดแล้วยังมีอะไรอีกไหมครับสำหรับในส่วนตรงนี้
ของวิสุทธิกษัตริย์
ของวิสุทธิกษัตริย์ก็มีการทำบุญใส่บาตร
ค่ะ
ของชาวบ้านเนี่ยค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ส่งน้ำพระ
ผม
ค่ะ
อืม
ก็แล้วก็มีการเราย้อนยุคไปถึงว่าการวิธีทำบุญชักบังสุกุลซึ่ง
อืม
สมัยนี้เด็กๆก็จะไม่ค่อยรู้จักนะคะเราก็อยากจะให้เด็กมาอย่างผู้เข้าประกวดเนี่ยบางคนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เคยพูดกับพี่ว่าเขาไม่เคยใส่บาตรมาเลยพอเข้ามาเป็นนางงามอ่ะเขารู้จักวิธีใส่บาตร
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อืม
อ่ะ
ค่ะค่ะ
นี่คือแสดงว่ากิจกรรมที่วิสุทธิกษัตริย์มีแค่2วัน12กับ
เดี๋ยวเรา
12 กับ13
13
ครับซึ่งวันที่ 13เนี่ยเสร็จภายในเที่ยงนะฮะคุณ
ค่ะค่ะ
น่าถูก
เอาเหรอ
ทานเที่ยงค่ะ
ต้อง
จริงภายในเที่ยงเสร็จแล้วบางคนว่าเดี๋ยวไปดูก็ได้บ่ายๆไปอ้าวเขาเสร็จงานแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
มา
ค่ะ
วันที่13เนี่ยเริ่มตั้งแต่7โมงเช้าโดยประมาณ7โมงครึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับอ่ะเรามาในส่วนของทาง
บางลำพูบ้าง
บางลำพ
บางลำพูกัน
คุณ
ู
บ้างนะครับ
ออนศรีมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะทางบางลำพูนะคะก็เริ่มตั้งแต่วันที่12ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
12คือทางบางลำพูเนี่ยตั้งแต่มีสวนสันติชัยประการเนี่ยเราก็จัดในนั้น
ค่ะ
ค่ะ
อืม
พอมีสวนแล้วเนี่ยเราก็ได้ไป กราบสมเด็จพระสังฆราช
ค่ะ
ค่ะ
ท่านก็ประทานพระพุทธบางลำพูประชานาถให้เรา
อืม
อืม
องค์หน้าตักประมาณ70 นิ้วอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ใหญ่มากนะคะ
ใหญ่มาก
อืม
แล้วก็แปลให้ด้วยว่าพระพุทธบางลำพูประชานาถแปลว่าที่พึ่งของชาวบางลำพู
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ให้บางลำพูเนี่ยค่ะจัดงานสงกรานต์แบบไทย
อืม
ค่ะ เพราะว่าท่านมองแล้วว่ายังไม่มี
ค่ะ
ในย่านบางลำพูนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็เลยจัดเวลาจัดเนี่ยเราจะแห่พระค่ะแห่มาจากวัดบวรคือ
อืม
องค์พระเนี่ยจะอยู่ในวิหาร
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราจะแห่มาโดยใช้เสลี่ยงคานหาม
โอ
แต่ง้ตัวแบบโบราณนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกปีจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
อื
อืม
ค่ะ
ม
เริ่มต้นแต่กี่โมงคะ
ปีนี้จะเริ่มตั้งแต่บ่าย 2 โมงค่ะ
บ่าย 2 โมง
ค่ะ
ค่ะก็ออกมาก็ประมาณ2 โมงกว่าจัดขบวนเสร็จเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ในขบวนที่แห่เนี่ยค่ะมีเสลี่ยงคานหามมีกลองยาวนำมีนางรำแล้วก็ชาวบางลำพูเนี่ยค่ะเกือบทั้งหมดก็ที่จะมาร่วมแห่เนี่ยค่ะก็จะใส่เสื้อเป็น
ค่ะ
ลายดอกเหมือน
อ
อ๋
กันนะคะ
ืม
ค่ะ
อ
ก็เรามีสมาชิกอย่างเช่นสมาชิกอาราบิกในสวนสันติชัยปราการ
ค่ะ อืม
อืม
สมาชิกไทเก๊กอายุมากหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งหัวสิง
อืม
ค่ะแล้วก็สหกรณ์
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีเด็กเยาวชน พอเพียง
ค่ะ
ซึ่งเป็นเด็กที่ทำกิจกรรมหลังเลิกเรียน
ค่ะ
ให้กับ ในชุมชนค่ะ
ค่ะนี่คือกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันที่12ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ยังมีต่อเนื่องอีกไหม
ตอนบ่ายนะคะพอแห่พระมาเสร็จแล้วก็จากนั้นก็จะมีสรงน้ำพระค่ะประมาณบ่าย 3 โมงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สรงน้ำพระ9 รูปค่ะ
ค่ะ
ก็โดยที่คนที่แห่พระมาก็จะร่วมงานต่อไปเลยนะคะ
สวนน้ำพระตรงจุดสวนสันติชัยปราการเลย
ที่สวนสันติชัยปราการเลยค่ะพร้อมจากพอสรงน้ำพระเสร็จก็จะต่อไปเลยรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ
ค่ะ ค่ะ
ในย่านบางลำพูค่ะ9 ท่านนะคะพระก็9
ค่ะ
รูปค่ะ
อืม
ครับผม
ค่ะ
เอ๊ะในส่วนของขบวนแห่นี่ถ้าไม่ใช่คนบางลำพูไปร่วมขบวนด้วยได้ไหมคะได้หมดเลย
ได้เลยค่ะ ได้เลย
อืม
แต่งกายก็คือเป็นชุดสงกรานต์เลยเป็นลายดอก
ค่ะ ได้ทั้งนั้นค่ะ
ครับผม
อืม
ค่ะ
แล้วปีนี้นี่ทางกรุงเทพมหานครเขามีการประกาศออกมาบางจุดบางพื้นที่ที่จะขอความร่วมมือให้เป็นการ
ยินดีค่ะ
ร่วมประเพณีแบบ
โน
no แอลกอฮอล์คือปลอดเหล้า
อืม
อ๋อ
ตรงจุดสองจุดนี้เป็นยังไงบ้างหรือเปล่า
ค่ะ
ของบางลำพูเป็นไงคะ
อันนี้นะคะบางลำพูเนี่ยค่ะจัดมาเป็น10 ปีแล้วโดยที่ละ ค่อนข้างหลายปีเราได้รับการสนับสนุนจากสสส
อืม
เพราะฉะนั้นเรารณรงค์
อืม
no แอลกอฮอล์มาตลอด
ครับ
จนเดี๋ยวนี้ทางบางลำพูหรือคนที่มาเที่ยวงานรู้ว่าถ้ามา เที่ยวงานในสวนสันติชัยปราการเนี่ย no แอลกอฮอล์ค่ะ
อื ม
เพราะเราจะใช้วิธี แรกๆเนี่ยนะคะที่ไม่ทราบเราก็จะมีเด็กนะคะ
ค่ะ
สำหรับมีน้ำทางเลือกให้เช่นน้ำผลไม้อะไรเงี้ย
อ๋อ น้ำทางเลือก
อ๋อเพื่อสุขภาพ
ถ้าเห็นถือกระป๋องมาเราก็จะไปขอเปลี่ยนทีนี้ถ้าเป็น
ครับ
อ๋อ
เด็กๆเนี่ยจะไม่มีปัญหา
อืม
ค่ะ
อ๋อเพราะมันน่าเอ็นดูใช่
เราก็
เนาะ
ค่ะ
ไหม
เนาะดูแบบอื
ค่ะ
ครับ
ม
แล้วเราก็ทำอย่างนั้นมาจนกระทั่ง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ว่าจัดงานอะไรก็ รู้กันว่าในสวนเนี่ยไม่มีค่ะ
ไม่แน่นอน อ๋อ
แล้วก็ปีนี้ในแผ่นปลิวที่ทางออกมาก็จะเขียนด้วยว่า
ครับผม
no alcohol ค่ะ
ครับ
อืม
ของวิสุทธิกษัตริย์ล่ะคะ
ของวิสุทธิกษัตริย์ก็ค่อนข้างกับจะคล้ายๆกับบางลำพูนะคะ ในบริเวณที่เดิมที่เราจัดที่ถนนวิสุทธิกษัตริย์เนี่ย จะมาจากข้าวสารหรือจะมาจากไหนก็แล้วแต่พอมาวิสุทธิกษัตริย์เนี่ยเขาจะกองของเนี่ยไว้หน้าประตูข้าวเลย
อ๋อ
อืม
มีแต่ แป้งล่ำ
อ๋อ
ค่ะ
อนุญาต
ซึ่ง
อืม
ได้
เวลาเจอผู้ใหญ่เนี่ยเด็กจะขอโทษนะครับ จะใช้แป้งล่ำ
ปืน
ตามธรรมเนียมต้องขอโทษ
ปืนฉีดน้ำ
ปีนฉีดน้ำเขาจะวางไว้เลยเพราะรู้เลยว่ามาวิสุทธิกษัตริย์ใช้สิ่งนี้
ก่อน
อ๋อต้องใช้
ไม่ได้
อ๋อ
แบบแป้งล่ำไง
อ๋อเป็นประเพณี
เพราะขอความร่วมมือ
บอกว่าเขารู้ด้วยเซนส์เลยว
วัฒนธรรม
ค่ะ
่ามาตรงนี้ใช้ตรงนี้ไม่ได้
ครับ
อืม
แล้วจะมามีการแบบเขาจะเปลี่ยนแล้วก็ไปขอน้ำแบบพรมผู้ใหญ่จะไม่มี
อ๋อ อ๋อค่ะ
อืม
การ
ซึ่งแตกต่างจากข้าวสารมากนะคะทั้งๆที่เป็นจุดที่ใกล้กัน
อย่างนี้ มากค่ะ
โอ้ไม่ได้เลย
มาก
ครับ
ต่างกันมาก
แอเรียทั้งสามเนี่ยใกล้กันมากค่ะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ต่างกัน
มันเป็นงานคนละ
นะ
ค่ะ
แบบ
คนละแบบกัน
อ๋อ
แล้วเรื่องของการวางมาตรการรักษาความปลอดภัยรวมไปถึงจุดจอดรถเป็นยังไงบ้างอะคะ
แม่
ค่ะอย่างการรักษาความปลอดภัยนะคะเราคือ no alcohol นี่มันก็ปลอดภัยไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะเพราะว่าทางตำรวจเนี่ยรองผู้กำกับเคยบอกว่าป้าจัดงานเนี่ยประชาคมลำพูเนี่ยผมอะงานน้อยไปครึ่งหนึ่งได้เลยคือ
ค่ะ
อืม
มันไม่มีปัญหาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในสวนนะคะเรามีอพปรเรามีเทศกิจนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีตำรวจบ้าน
อืม
แล้วก็มี เยาวชนเกสรลำพูของเราดูแลตลอดค่ะ
ค่ะ
ครับผม
นะคะแล้วก็ถังขยะปีนี้เราขอเป็นถังขยะใส
ใส
เพื่อการตรวจสอบนะคะ
จะได้ปลอดภัย ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะก็เลือกไปกันได้นะคะ
แล้วเราก็จะได้ เราก็คิดว่าแล้วก็ทุกปีมาก็เรียบร้อยส่วนใหญ่
อืม
ครับ
คือถ้าไม่มีแอลกอฮอล์ก็
ก็สบายใจ
สบายไป
สนุก
ไปครึ่ง
ข้อ
ได้
หนึ่ง
ค่ะ
สนุกได้แน่นอน
หนึ่งแล้วค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
เพราะฉะนั้นนะครับอย่างน้อยนะครับใน2พื้นที่เลยนะครับจริงๆยังมีอีกหลายที่แหละครับแต่อย่างน้อยวิสุทธิกษัตริย์และบางลำพูทั้งวันที่12และวันที่13นะครับเราจะรู้ว่าเป็นสถานที่ที่เราสามารถไป
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ๆร่วมงานได้
สนุกกันได้แล้วก็ร่วมงาน่กันได้แบบ
ใช ง่ายค่ะ
ถูกต้องตามประเพณีปลอดภัยไปกันได้แบบทั้งครอบครัวเลยด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคุณนวณัฐแจ่มนิยมแล้วก็คุณออนศรีศิลปีนะครับที่ให้เกียรติกับรายการเราด้วยนะ
ค่ะ
ขอบพระคุณ
ครับ
ขอบพระคุณมาก
มากค่
ขอบคุณคร
ค่ะ
ะ
ับ
เราพักกันสักครู่นะคะ
ใช่
ครับผม
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูหนังกลับมาท่องเที่ยวกันนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ